สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ silk นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ สิบเซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ silk นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางไม่มากนะครับ หรือว่าปิดบริเวณแสกนะครับ เหมือนหุ่นตัวนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะมาติดในหุ่นให้ดูกันนะครับ กิฟต์นะครับ กิฟต์จะมีทั้งหมดสองตัว ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟต์สองตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม ให้น้อง เย็บกิฟต์เพิ่มให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาติดให้ดูกันนะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมเพื่อหวีเพื่อให้เข้ารับกับ เส้นผมของเรานะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่า ทำสีใหม่ได้นะครับ สีสินค้ารุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ ถ้าดูในกล้องอาจจะเป็นแบบว่าสีจะออกเข้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่าสีจริงสวยมากและ เส้นผมดีมากนะครับ ติดออกมาแล้วจะประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบาง บริเวณแสกหรือว่าบางกว่าแสกอีกนิดนึงใช้งานรุ่นนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาผมบางที่ บางมากๆ ผมก็จะแนะนำเป็นงานตัวใหญ่ไปนะครับผม เนียนมากนะครับ ปิดรอยแสกเราได้เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ